สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ ซี ที วี จันทบุรี ประจำวันพุธที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีร่วมเวทีผู้ว่าพบสื่อมวลชน เพื่อตอบข้อซักถามและรับฟังข้อเสนอแนะเป็นนัดสุดท้าย ก่อนที่จะเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีคนใหม่ร่วมรับฟังเตรียมสารงานต่อค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดจันทบุรีได้จัดกิจกรรมผู้ว่าราชการจังหวัดพบสื่อมวลชน โดยมีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดงานและบรรยายพิเศษ ท่ามกลางคณะสื่อมวลชนทั้งหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์และเคเบิลทีวีร่วมซักถามประเด็นสำคัญและความคืบหน้าในโครงการต่างๆ อาทิ งานประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวง ความคืบหน้าโครงการก่อสร้างคลองบายพาสเขตเศรษฐกิจพิเศษอำเภอโป่งน้ำร้อน และจุดผ่อนปรนแรงงานการสร้างสะพานข้ามท่าแฉลบบางกระชัย และแผนการจัดงานวันผลไม้ สีสันตะวันออกในปีนี้ พร้อมให้ข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อนำไปปรับใช้ในโครงการต่างๆ ตลอดจนปัญหาปากท้องของชาวบ้าน ทั้งผลไม้และอัญมณี ซึ่งภายในงานได้มีหัวหน้าส่วนราชการ และผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และสมาคมต่างๆ ร่วมงานกันอย่างคับคั่ง ซึ่งการจัดงานผู้ว่าพบสื่อมวลชนครั้งนี้จะเป็นนัดสุดท้าย ก่อนที่นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีจะโยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทย พร้อมร่วมรับประทานอาหารทั้งส่วนราชการ สื่อมวลชนและภาคเอกชน เพื่อสร้างความสามัคคี และสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น